สวัสดีครับ วันเอ่อผม Magix นะครับผม วันนี้เราก็จะมาเปิด Commander Legends กล่องที่ สอง กันนะครับ ผมจะถ่ายเอ่อเป็นช่องภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับผมเอ่อผัดกันไปผัดกันมาเนอะแต่ว่าเดี๋ยววันที่ สิบหก หรือประมาณ สิบแปด ของน่าจะเข้ามานะครับผมของ Dungeons and Dragons เอ่อ Forgotten Realm นะครับผมเอ่อของ Pre-order ก็จะเข้ามาแล้ว เดี๋ยวผมก็จะถ่าย สอง คลิป เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็อีก สอง อันก็เป็นภาษาไทยนะครับ ทุกคนจะได้เข้าใจนะฮะ แล้วก็จะอธิบายด้วยว่าการ์ดแต่ละใบเนี่ยมันทำอะไรได้บ้าง แล้วก็ อืม ประมาณนี้นะ เผื่อน้องๆคนไหนภาษาอังกฤษไม่ค่อยแข็งก็เดี๋ยวจะช่วยนะครับผม โอเค ครั้งนี้เราก็จะมาเปิดตามล่าหา Jewel Lotus Mana Drain Barbed Tutor และก็ตัวอื่นๆนะฮะ ครั้งที่แล้วเราเราพลาดไป เราได้แค่ Rare ตัวเดียว ก็คือไอ้ Hoop Breacher นะครับผม เริ่มกันเลยแล้วกันนะ เหมือนเดิมนะครับ คือผมจะไม่เปิดเสียงเพลงนะฮะ เพราะว่ามันเครื่องผมมันเบสแรงจัด สุดท้ายเวลาอัดแล้วเนี่ยมันฟังไม่รู้เรื่องนะฮะ โอเค โอเคครับ ก็มีโอกาสที่จะเป็นฟอยล์ได้ เอ้ย ไม่เป็น เอ่อ Mystic หรือ Rare ได้ สอง ครั้งนะ ถ้าจำไม่ผิด ก็คือ Uncommon หนึ่ง สอง แล้วก็ สาม ครั้งสิ อันที่หนึ่ง โอเค Night Shard Harvester นะครับผม ก็ถ้าเป็น Rare อะไรที่มันไม่ได้สำคัญอะไรมากเนี่ย ผมก็จะไม่อ่านแล้วกันนะ แล้วก็จะผ่านไปเลยนะครับเรียงประมาณอย่างนี้ดีกว่านะ โอเค โอเค แล้วก็ฟอยล์ครับ ฟอยล์ก็ไว้ตรงนี้ แพ็ค เอ่อ Booster Box หนึ่ง หนึ่งอันเนี่ย ก็จะมี Mystic ประมาณ ห้าถึงหก ใบนะครับ โดยประมาณนะ แต่ว่าอาจจะโชคดีได้ เจ็ด ก็ได้ แต่ส่วนใหญ่ก็คง หก ใบเนี่ยแหละ แนะนำนะฮะเวลาไปซื้อเนี่ยก็อยากให้ซื้อเป็นทั้ง booster เพราะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ไพ่ถ้าเราซื้อเป็นแบบเดี่ยวเนี่ยไพ่ไหนมันออกไปแล้วบ้างนะครับในนั้นมันอาจจะไม่เหลือ Mythic เหลือเลยก็ได้ อ่า Mythic ใบแรกเอ้ยไม่ใช่ดิ Rare นี่หว่า Conceive Recruiter ครับผม ขอผ่านเลยนะอะไรที่มันไม่ถึง ไม่ถึง สิบเหรียญเนี่ยก็ไม่ไม่เสียเวลาอ่านดีกว่า ห้าถึงสิบเหรียญดีกว่า จะได้ไม่นานเกินไปด้วย ก็เดี๋ยวหลังจากวันที่สิบหกเนี่ย ถ้า release date ของ Dungeons and Dragons Forgotten Forgotten Realm เนี่ยฮะมันก็จะประมาณวันที่ยี่สิบสามแต่คนไหนที่ pre-order ก็จะได้ประมาณสักวันที่สิบหกนะครับผม จะส่งอีกก็ประมาณวันที่สิบแปดน่าจะได้นะครับ วันนั้นเราก็จะมาเปิดกันผมได้สั่ง Collector ไปเนี่ยรวมแล้ว สี่กล่องนะแล้วก็เซตอีกสี่กล่อง ก็จะทำเป็นภาษาอังกฤษสองกล่องภาษาไทยสองกล่องอย่างนี้สับไปสับมานะครับผม ก็ใครที่สนใจอยากจะติดตาม ก็รอชมกันได้นะครับ แล้วก็จะได้ ดูกันไปด้วยว่าจริงๆแล้วมันคุ้มหรือเปล่าที่จะซื้อเพราะเซตนี้เป็นเซตที่ค่อนข้างแปลกๆเหมือนกันโอ้ได้ Radiant ติดกันแล้วใช่ปะใช่จริงๆด้วย นะฮะ เปิดมาได้ Radiant สองตัวเลย โอเค Foil Blasphemous Act อ่าแรกตัวหนึ่งแล้วก็ Common ตอนนี้ผมคิดว่า Commander Legend ก็ยังถือว่าอยู่ในราคาที่คุ้มค่าที่จะเปิดอยู่นะครับผม อย่ารอให้มันแพงไปกว่านี้เนาะแต่ว่าจริงๆเนี่ย คิดว่าถ้าเปิด Collector Booster เนี่ยมันน่าจะคุ้มกว่าเพราะภาพมันสวยกว่านะครับผม ไอตัว เอ่อ อะไรอะ Edge Foil เนี่ยผมผมว่ามันสวยดี อันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรมาก โอเค Queen Eternal Metal อ๋อ Foil Rare นะครับ Foil Rare เอ่อของ Foil Rare เนี่ยก็น่าจะมีโอกาสได้ประมาณสองใบ สองใบต่อกล่องนะ ส่วนใหญ่แล้วน่าจะประมาณนี้นะครับผม เขาให้โอกาสสองครั้ง ถ้าโชคร้ายหน่อยก็ได้ครั้งเดียว นะฮะ ที่จะออกมาเป็น Rare หรือ Mystic Foil นะครับผม แต่ส่วนใหญ่ก็สองครั้งแหละต่อกล่อง โอ้ว้าว ได้แล้วครับผม Jewel Lotus นะครับผม แค่ใบนี้ใบเดียวนี่ก็ ช่วย จ่ายค่ากล่องได้ประมาณสักครึ่งกล่องแล้วนะครับ โอเค ในสุดเราก็ล่าหาจนเจอจนได้นะครับ เดี๋ยว ไปต่อไปก่อนเลยนะ ต้อง เอ่อผมควรจะต้องแปลไหมเนี่ยของ Jewel Lotus เพราะผมคิดว่าทุกทุกคนเนี่ยน่าจะเคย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 เห็นมาก่อนอยู่แล้วนะครับ ก็คร่าวๆแล้วกันนะ ก็คือวางตัวนี้ฟรีนะครับ เป็น Artifact และฮะแล้วก็ Tap Sacrifice มันก็เหมือน Black Lotus เลย แต่ว่ามันใช้ได้ใน Commander เท่านั้นเอ่อ Cast สำหรับ Cast Commander เท่านั้นนะครับผมฮะได้สาม mana เหมือน Black Lotus ทุกอย่างยกเว้น เอ่อการ จำกัดการใช้ของ mana นะครับ ผมขอ Dragon Shield ใส่ซองหน่อย เพราะว่าเราก็ต้องให้มันเป็น Near Mint ให้มากที่สุดนะครับผม ก่อนที่จะถึงมือมือผู้ผู้บริโภคหรือถ้าเราเป็น Collector เราก็อยากจะได้สภาพดีเก็บไว้ ซึ่ง Centering ก็โอเคนะฮะ อ่าโอเค แต่ว่าไม่มีความจำเป็นที่ต้องดู Centering สำหรับการ์ดที่ไม่ใช่ฟอยล์นะ โอเค เราได้ดาวเด่นมาแล้วนะครับ คราวนี้เราก็มาลุ้น Mana Drain Vampiric Tutor และอื่นๆกันนะฮะ ซึ่ง อย่างที่บอกก็คือ โอ้โห อันนี้เหนียว มีลุ้น เอ่อ อย่างที่บอกก็คือเรามีโอกาสประมาณ ห้าถึงหก ครั้งนะที่ได้ Mythic นะครับผม แล้วก็ของ Commander Legend เนี่ย มันมีประมาณ ยี่สิบสอง Mythic นะครับผม แล้วก็มี Rare อีก แปดสิบเจ็ด ใบนะครับ แปดสิบเจ็ด แบบ โอกาสที่จะได้ คืนทุนเนี่ยหนึ่งแพ็คเนี่ยมันจะประมาณ ห้าจุดห้า เหรียญโดยประมาณนะ แต่ว่าการ์ดที่แพงเกิน ห้าจุดห้า เหรียญเนี่ยมันมีอยู่แค่ถ้าของ Mystic เนี่ยใน ยี่สิบสอง ใบก็จะมีอยู่แค่ เก้า ใบ แล้วก็ถ้าใน Rare เนี่ย ก็อย่างเช่นใบนี้นะ ใน Rare เนี่ย แปดสิบเจ็ด ใบเนี่ยก็จะมีอยู่แค่ เก้า ใบเช่นกันนะครับผม ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยก็คือรวมกันแล้วก็คือ สิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เราจะมีโอกาสได้เงินคืนของซองซองนั้นนะ นะฮะ ก็อย่างเช่น War Room เนี่ยก็น่าจะประมาณเท่าไหร่นะ ประมาณ อ่ะ สี่จุดสี่แปด อะไรอย่างเงี้ย มันก็ คงไม่ได้เงินคืนหรอก แต่ว่าเดี๋ยวแลนด์มันมันเป็นมีโอกาสที่จะราคาขึ้นอยู่แล้ว เราก็เก็บไว้ นะครับผม มันก็มีความโอกาสแค่ สิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ที่เราจะได้เงินกลับมา แต่ว่าถ้าเราโชคดีเปิดได้อะไรแบบเนี้ย หรือว่าอย่างน้อย หก ชื่อแรก เราก็ยังมีโอกาสที่จะชดเชยให้ได้อย่างน้อยก็ หกเจ็ด ซองนะครับผม ภาพเบลอเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ทำไงดี อ่ะ ไม่เป็นไร ไหนๆมาไม่เป็นไรแค่ uncommon โอเค Horizon Stone แป๊บนึงนะครับ ใบนี้ก็ขอผ่านไม่อ่านเลยแล้วกันนะ เพราะมันก็ยังไม่ได้เด่นอะไรมากมาย นะ uncommon uncommon แล้วก็ common นะครับผม เรายังมีโอกาสกันอยู่ ผ่านไปแล้วหนึ่งในสาม นะครับ ผมก็ไม่ได้ค่อยได้ทำบล็อกภาษาไทยเท่าไหร่นะ ก็อยากจะ ทำเยอะขึ้นนะครับผม เพราะว่าพี่ชายผมเขาก็บอกว่าคนที่ทำภาษาไทยเนี่ย อย่างเงี้ย มันมีน้อย และคนไทยเนี่ยเล่นเยอะ แล้วเขาก็เหมือนกับพลาดโอกาสนะครับผม โอเค เราได้ Mystic ใบที่สองนะครับ ซึ่งใบนี้เนี่ยจริงๆก็ไม่ได้ดีเด่นอะไร Choose any number of target creature, Planeswalker and or player. For each of them, exile the top card of your library. Then deal damage equal to that card. Convert mana cost to that permanent you may play this card card until โอเค ก็คือ โอ้โห มันจ่ายตั้งเก้า จริงๆ ไม่อยากจะเสียเวลาอ่านให้เลยก็คือให้เรา เอ่อ เลือกเป้าหมายนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นคน สัตว์ประหลาด หรือ เอ่อ สัตว์ประหลาด Planeswalker หรือว่าผู้เล่นคนอื่นเนี่ย แล้วเราก็ เอ่อ exile มันออกไป เอ้ย หยิบใบของบน top of library เนี่ย ใบบนของ deck อะ แล้วก็ exile มันออกไป แล้วก็ยิง damage ตาม mana cost ซึ่งผมคิดว่าโคตรไร้สาระเลยอันนี้ อาจจะมีวิธีอย่างอื่นเล่นได้ แต่ผมว่ามันไร้สาระ ดูแล้วไม่น่า ไม่น่าแรง นะครับผม แล้วก็อ๋อมันยังสามารถเล่นไพ่ใบนั้นได้ด้วยนะ เออไม่ใช่แค่ได้ยิงอย่างเดียว แต่ก็คือไร้สาระอยู่ดี ที่จะต้องจ่ายแพงขนาดนั้น โอเค Soul of Eternity อันนี้ก็คงเป็น foil Rare ใบที่สองนะครับผม ซึ่งเท่ากับว่าเราก็น่าจะหมดโอกาสที่จะได้ Mythic หรือ Rare ใบอื่นแล้วนะครับผม ไม่เป็นไร งั้นแล้วก็มาลุ้น Mythic ใบอื่นๆกันดีกว่า ตอนนี้ออกมาสองใบแล้วยังมีโอกาสอีกสี่ครั้งนะ Akroma Will นะครับ Akroma Will อันนี้มันไม่ถึงอะนะ มันก็ขอขอผ่านไปเลยดีกว่านะ โอเค อันนี้ก็ Rare ธรรมดา Trickster ผ่านไปเลยละกัน อ่ะ ใบเดิมนะครับ ที่เราได้ฟอยล์ไปเมื่อกี้นี้ ขอจัดกองแป๊บหนึ่งของเต็ม แล้วก็ Ghost of the Ramirez แล้วก็มังกรนะ Amareth อันนี้อาจจะมีประโยชน์ในตอนนี้นะครับ ซึ่ง Dungeon Dragon มันก็จะออกมาแล้ว เราก็จะต้องเริ่มใช้มังกรได้เยอะขึ้นนะ แต่ก็ยังไม่ต้องอ่านมาหรอก เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าแล้ว Dungeon ดี แอนด์ ดี เนี่ยมันให้อะไรเราจริงหรือเปล่า ที่แบบมีค่า เมื่อกี้ผมเหมือนกับผมวางขยะรวมกันหรือเปล่า ใส่อะไรตรงไหนวะ ไม่เป็นไรใส่ตรงนี้แล้วกัน Jeska Will Jeska Will ก็ไม่ติด top นะครับผมอาทานี้เข้ากับเราค่ะอ่าติดนะ อันนี้ สิบสี่ ดอลลาร์นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะอ่านให้แล้วกัน ก็คือ choose one if you control a commander as you cast this spell you may choose both นะครับผม ถ้าเอ่อให้เลือกหนึ่งในความสามารถนะครับผม แต่ว่าถ้าเรามี Commander เนี่ย ในระหว่างที่เรายังร่ายเวทนี้อยู่เนี่ย เราก็จะสามารถเลือกได้ทั้งสองอันนะ ก็คืออันที่หนึ่ง add ไฟนะครับสำหรับทุกๆใบในมือของเอ่อคู่ต่อสู้เรานะครับผม แล้วก็ สอง exile top three card of your library you may play them this turn อันนี้ถือว่าดีมากเลยนะ ก็คือให้ exile สามใบของ library ของเรานะฮะ แล้วก็เราสามารถเล่นมันได้ อันนี้ดีมากครับอ่าอ่าเก็บไว้ตรงนี้กันกันไม่เป็นไรไว้ตรงนี้แหละ ก็มีค่าเท่ากับ สิบสี่ ดอลลาร์นะครับของ Jeska Will อย่างนี้เราก็เท่ากับได้มา สอง แพ็คเนาะจ่ายค่าแพ็คตัวเองหนึ่ง แล้วก็อันนี้ก็ถือว่าเปิดฟรีหนึ่งซอง คราวนี้เรามาดูกันว่าถ้าเปิดฟรีหนึ่งซองเป็นใบนี้เนี่ย เราจะได้อะไรกลับมานะหนึ่งสองโอ้ another mystic นะครับผม นี่น่าจะเป็น mystic ใบที่สามอืม mystic ใบที่สามอะไรวะเนี่ย Mnemonic Dilute Dilute ใช่วะ เออ Mnemonic อะไรวะทำไมมี M N อืม Mnemonic Dilute นะครับผม ซึ่งมันก็ไม่น่าจะดีอะไรนะมากมายนะครับ ผมขอผ่านไปเลยแล้วกัน มันไม่ได้อยู่ในรายการที่ผมคุ้นเคยเลย ใบนี้ แล้วมันตั้งจ่ายตั้งเก้าเนี่ย อืม รู้สึกว่า Commander Legends นี่จะเป็นอะไรที่เฉื่อยมากนะครับผม ให้ cast เก้านี่แทบไม่ต้องเล่นกันเลย โอเค Root Weaver Druid นะครับผม แล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้ แล้วก็ Common ตอนนี้เราเปิดได้ของที่มีราคาอยู่ประมาณสักสอง สองใบเองนะครับ โดยภาพรวมนะ ถือว่ากล่องนี้จะดีหรือไม่ดี ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> Wrong turn นะฮะ Wrong turn นี่ก็ target opponent gain control of target creature ก็คือ cast ให้ คู่ต่อสู้เราเนี่ย เอ่อ control สัตว์ประหลาดได้หนึ่งตัวนะครับ ซึ่งผมก็คิดว่าน่าจะเป็น อะไรที่พิสดารพอสมควรเลย มันคงจะมี combo ที่ดีๆนะ แต่ว่าสำหรับผมผมว่าไม่ work ผมชอบขโมยของคนอื่นไม่ใช่ ขโมย หนึ่งตัวเพื่อไปมอบให้คนอื่นนะครับ ก็สมชื่อ wrong turn นะ เดินผิดทางไปเรียบร้อยแล้ว Ember Wider Captain อันนี้ก็ไม่น่า มีอะไรมากมาย ถือว่า Mystic ออกมาช้าเหมือนกันครับ โอเคเราถึงส่วนที่สามแล้ว ออกมาสามใบแล้วยังมีโอกาสได้อีกประมาณ สองถึงสาม ใบนะครับผม ไหน Mana Drain ไหน Vampiric Tutor นะ โอเค Rush Shot Debaser คุ้นๆนะครับใบนี้ แป๊บนึงนะ จ่ายหกเลยเหรอ Whenever I put target creature from your defending player graveyard onto the battlefield under your control อันนี้ก็คือถ้าเราตีนะครับผม แค่ตีเฉยนะฮะไม่จำเป็นต้องโดนศัตรูหรือว่าบล็อกนะฮะ ให้เราเลือก เอ่อสัตว์ประหลาดใน graveyard ของของคู่ต่อสู้เนี่ยเข้ามาเป็นลูกน้องของเราได้ จริงๆผมผมก็ชอบนะ แต่มันจ่ายแพงไปหน่อย นะฮะแต่สีดำมันก็ประมาณนี้แหละนะฮะแต่มันถือว่าช้า ช้าพอสมควร โอเค โอ้เลยไม่ได้ land กันเลยเนาะ มา ปกติแพ็คหนึ่งก็ควรเอ่อ box หนึ่งเนี่ยควรจะให้ land สักใบหนึ่งนะของ rare นะครับ โอเค Necrotic Hex นะฮะ อันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากแต่ต่อไปเลยแล้วกัน แล้วก็ Bell b r o c a แล้วก็โอ้โห rare สามใบติดเลยนะครับ Numerous แต่ว่าไม่ค่อยมีราคา โอเค Plague River Singer the Dark Baron Singer the Dark Baron เหรอ ไม่น่า ไม่น่า ไม่น่าติดท็อป โอ้โห แรสามใบอีกแล้วนะครับ Elegate Crossroad Angus Sphinx นะครับผม ก็ สอง สาม สี่ ห้า เหลือห้านะครับผม แต่เรายังขาด Mythic อีกสองใบนะครับ โอ้โห อันนี้ต้องมาลุ้นข้างหลังกันละ ว่าจะได้อะไรนะ กล่องนี้หรือจะเป็นกล่องที่มี Mythic น้อยที่สุดตั้งแต่ผมเคยเปิดมา เป็นไปได้นะเนี่ย โอเค Magus of the Order นะครับผม Malcolm แล้วก็ Nidus แล้วก็ Common Armor Armor Sky Hunter แล้วก็ Glen โอ้ โหเหลือแค่สามอันเองอ่ะ ก็ต้องแปลว่าสามต่อสามเลยนะ ไม่งั้นก็จะหดลงไปเรื่อยๆนะครับผม จะได้ Mythic ถึงหกใบไหมเนี่ย ไม่น่าละ ไม่น่าละ โอ้โห ได้ land โอเคครับ แต่ land ก็มีราคานะฮะ อันนี้ก็ เอ่อ Rejuvenate Spring นะครับผม ก็ถือว่าเป็น land ที่ดีที่สุดของ ของอันนี้ก็ว่าได้ แพงที่สุดละ อันนี้ก็แปดเหรียญกว่า นะครับ แต่ land ส่วนใหญ่ก็แปดเหรียญอยู่แล้ว อ่ะ นี่ไง มาแล้ว มาจนได้ แต่ว่าเป็นใบห่วยนะครับผม ก็ <coughs> โอเค เจสกา นะฮะ อันนี้ประมาณ ห้าสิบเซนถึงปะวะ ไม่น่าถึง นะครับ แล้วก็ H foil ลงมาหนึ่งใบนะครับผม เป็น uncommon ใช่ป่าวะ มันควรจะสากกว่านี้ป่ะ น่าจะใช่แล้วแหละ H foil นะครับ Uncommon ก็เข้าอันที่สี่แล้วนะ ของ Mystic เรายังขาดอีก หนึ่งถึงสอง ใบนะครับผม สงสัยมีลุ้นว่าอยู่ข้างหลังเนี่ยแหละฮะ หนึ่ง สอง โอ้โห ไม่ได้อยู่ช่องนี้ซะด้วย งั้นก็ต้องเป็นสัตว์ประหลาด ผมไม่ได้ละ โอเคนะครับ ก็ซองสุดท้ายแล้ว เรายังได้ Mythic แค่สี่ใบ สุดท้ายคงไม่ได้แค่ห้าใบแล้วล่ะ นะ คงเราคงไม่มีแบบ ตอนนี้เรายังไม่เจอ Mystic Bird เลยนะ ในหนึ่งซอง อาจจะเป็นซองสุดท้ายก็ได้นะครับผม ปิดท้ายให้ชื่นใจอะไรอย่างเงี้ย สอง ไม่ได้ละ ซากาชิมะวิว อันนี้ก็เป็นการ์ดที่ไม่น่ามีราคา โอ้โห โอเคครับ ก็ครบแล้ว กล่องนี้ถือว่าตั้งแต่เปิดมาก็ถือว่าน่าจะแย่ที่สุดละ ถ้าไม่รวมกับไอ้ Jewel Lotus ที่ให้ให้คืนทุนมาหน่อยหนึ่งนะ อันนี้ก็ถือว่าแย่พอสมควร เพราะว่าเรามี Mystic อยู่แค่สี่ใบ แปลว่าเราไม่ค่อยมี chance เลยที่จะได้เงินนะครับผม หรือผมพลาดอะไรไปหรือเปล่า ผมขอดูแป๊บนึง ปกติไม่น่าเป็นอย่างนี้ได้ไม่น่าพลาดหรอกครับ โอเคครับผมก็ขอบคุณนะครับที่ดู แล้วก็ฝากคลิกไลค์ subscribe แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันวันที่ สิบหก นะครับผม แล้วก็เรามาดูกัน pre-release แล้วมันจะเป็นยังไงครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ